สวัสดีครับผมพลนะครับจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมที่เป็นกระแสแรงนะครับในตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือเกม Rise of Eros นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับวิธีดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับรวมถึงวิธี re-ID ด้วยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเติมเกม Ragnarok Tactics 2 นะครับผมขอแนะนำเลยนะครับร้าน OverTopup นะเป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับสะดวกปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนนะนี่นะครับโปรโมชั่นด้านหน้านะครับคุณผู้ชมเห็นไหมถูกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็ค30 วันนะครับราคา 90 บาท บัตรรายเดือนคาฟ้านะครับ160 บาทเท่านั้นนะครับหรือแม้จะเป็นบัตรรายเดือน VIP นะราคาแค่500 บาทนะครับหรืออย่างแพ็คแพงสุดเนี่ย 3,700 บาทนะครับลดเหลือ 3,150 บาทประหยัดไปถึง 550 บาทนะครับพูดง่ายๆเลยคือคุณยิ่งเติมเยอะนะครับยิ่งถูกนั่นเองนะแนะนำเลยครับร้าน OverTopup นะยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมสนใจจะเติมเกมมือถืออื่นนะครับทางร้านเนี่ยก็ยังรับเติมนะครับไม่ว่าจะเป็น RoV Free Fire Tower of Fantasy นะครับแล้วก็เกมมือถืออื่นอีกมากมายนะติดต่อได้2ช่องทางนะครับนั่นคือเพจและก็ Line ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้เลยนะครับหลายคนก็เจอปัญหานะครับเฮ้ยทำไมมันโหลดไม่ได้ติดนู่นนี่นั่นนะครับขึ้น Error Code ต่างๆนะครับผมก็จะมาแนะนำเบื้องต้นก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับ iOS นะครับระบบปฏิบัติการเนี่ยจะต้องเป็น iOS 11 ขึ้นไปนะครับ ส่วน Android นะครับระบบปฏิบัติการเนี่ยต้องเป็นเวอร์ชัน9 ขึ้นไปนะต่ำกว่านี้คือเล่นไม่ได้นะครับอันนี้เข้าใจไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา สอนวิธีดาวน์โหลดนะครับทั้ง2เวอร์ชันเลยนะครับในส่วน Android เนี่ยผมจะทำเป็น เวอร์ชัน โปรแกรมจำลองให้ดูนะครับหรือว่าใน PC ส่วนใครที่เล่น Android เนี่ยมันไม่ยากนะครับก็แค่กดไปเป็น APK มันก็ติดตั้งเลยส่วน iOS เนี่ยมันจะต้องอนุญาตอะไรนิดหน่อยนะครับอาจจะงงนิดนึงแต่ผมจะมาทำ2วิธีให้ดูเลยแล้วกันนะครับในส่วนลิงก์เนี่ยผมก็จะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มที่เวอร์ชัน Android ก่อนนะครับอันนี้ผมจะทำในส่วนของโปรแกรมจำลองหรือว่า PC เนาะ ผมก็จะกดดาวน์โหลดนะครับ คุณผู้ชมสังเกตซ้ายล่างนะครับมันก็จะเป็นไฟล์ APK นะครับแล้วแต่ว่าใครจะเอาไว้ที่ไหนนะ เสร็จแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยโหลดโปรแกรม Ldplayer มานะครับ นี่ลิงก์ทางด้านซ้ายนะที่เขียนว่า Ldplayer 9 นะครับให้โหลดในส่วนของเวอร์ชัน9 มานะครับตรงนี้ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็ประมาณนี้ โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมโหลดไฟล์ APK นะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับในส่วนโปรแกรมจำลอง Ldplayer เวอร์ชัน9 นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะ วิธีการติดตั้งทำยังไงนะครับคุณผู้ชมมาที่ด้านขวานะครับ อาจจะเห็นว่ามันจะมีไอคอน APK อยู่นะกดเข้าไปครับ ทีนี้เนี่ยไฟล์ APK ของคุณผู้ชมนะครับก็ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับบางคนอาจจะอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดหรือว่าอาจจะอยู่ที่ Drive D Drive E อะไรพวกนี้แล้วแต่ที่เราโหลดมานะครับของผมเนี่ยอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะ หน้าตาแอปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คลิกเข้าไป แล้วก็ Open ได้เลยนะครับมันก็จะทำการติดตั้งนะครับก็จะได้เป็นไอคอนเกมแบบนี้นะครับง่ายๆเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนี่ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเวอร์ชัน Android นะใครที่เล่นในมือถือนะคือมันกดโหลดก็คือได้เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับขอแค่เป็นเวอร์ชัน Android 9 ขึ้นไปเท่านั้นเองในส่วนของโปรแกรมจำลองหรือใครอยากเล่นใน PC นะครับก็ทำตามวิธีนี้ที่ผมได้ทำให้ดูนะครับง่ายๆทีนี้เรามาดูในส่วนของ iOS กันนะครับว่าวิธีการติดตั้งนั้นทำยังไงนะครับไปโอเคครับคุณผู้ชมต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีดาวน์โหลดของ iOS นะครับก็ตามลิงก์ที่แปะไว้ให้เลยนะคุณผู้ชมสังเกตด้านซ้ายบนครับที่มีคำว่า iOS นะครับก็กดเข้าไปเลย เสร็จครับคุณผู้ชมก็เลือกตรงหัวข้อดาวน์โหลดเกมนะครับก็คืออันแรกเลยนะกดเข้าไป ทีนี้ก็จะขึ้นว่าเว็บไซต์นี้พยายามดาวน์โหลดนะครับโปรไฟล์กำหนดค่าของคุณต้องการอนุญาตหรือไม่ก็กดอนุญาตนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วก็กดปิดไป แล้วก็กดอนุญาตครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้เห็นไหมก็จะเห็นว่าคำว่าโปรไฟล์ที่ดาวน์โหลดเห็นไหมครับก็จะมีชื่อเกม Rise of Eros เนาะ กรุณารอการติดตั้งเมื่อเสร็จสิ้นกดตรงนั้นเลยครับ เสร็จแล้วจะเห็นคำว่าติดตั้งด้านขวาบนนะครับเห็นไหมก็กดติดตั้งไป เสร็จแล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็กดด้านขวาบนติดตั้งนะครับ แล้วก็เชื่อถือไป ก็กดเสร็จสิ้นไปครับ ขึ้นแบบนี้ก็กดติดตั้งไปเลย มันก็จะนับคูลดาวน์ถอยหลังนะครับสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีการอนุญาต2รอบนะก็ทำตามขั้นตอนไปคืออนุญาตไปตลอดเลยนะครับแค่นั้น ของผมมันจะทำง่ายหน่อยนะครับ ทีนี้ครับก็กดกลับไปที่เดสก์ท็อปเพื่อดูนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเกมกำลังถูกดาวน์โหลดนะครับตรงด้านขวาล่างสุดนะเห็นไหม ทีนี้เมื่อติดตั้งเสร็จครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็เล่นได้นะ ขั้นตอนต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็คือขั้นตอนการ re-ID นะครับสำหรับคนที่ อยากจะรีหาตัวละครนะครับ อย่างแรกเลยคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมโหลดแอปนี้มาก่อนครับ EX Explorer นะ ให้โหลดแอปนี้มาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็เข้ามาที่แอปนี้นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกด้านซ้ายบนครับ Internal Store นะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วครับ ก็กดที่ Android เสร็จแล้วเลือกที่ Data ครับ เสร็จแล้วคุณผู้ชมนะครับ หาคำว่า pinkcore.hero อันนี้นะ หลายคนอาจจะมีหลายเกมนะครับ ต้องเลื่อนหาหน่อย ของผมมันมีนิดเดียวนะ เสร็จแล้วมาที่ ขีด3ขีดครับ กดเข้าไป แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ หรือว่า rename ผมจะใส่เป็นเลข9ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็กด rename ไว้ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่หน้า Home เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่า เสร็จแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนหานะครับ พื้นที่เก็บข้อมูล เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่คำว่าเกม ก็มาที่เกม Rise of Eros นะครับ ผมก็กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมกด ร้างที่จะเก็บข้อมูลไปเลยครับ คลิกไป แล้วก็ทำการตกลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้คุณผู้ชมนะครับ กลับมาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ Pink Core Hero นะครับ กดจุด3จุดเหมือนเดิม แล้วก็ rename นะครับ แล้วก็ลบเลข9ออกไป แล้วก็ทำการ rename นะครับ เท่านี้ก็จะเป็นวิธีการ รีดีแบบเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมก็เข้าเล่นเกมใหม่ได้อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยอยากเข้าให้ดูบ่อยๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเรทนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะครับ รวมไปถึงโปรแกรมจำลองด้วย และรวมถึงวิธีการรีดีด้วยนะครับสำหรับการรีดีนะครับก็ต้องผ่านฉาก 2-2 นะครับ ถึงจะเริ่มรีกันก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ จุ๊บจ้า